ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับวันนี้ผมมาถ่ายรถก่อนส่งมอบนะครับคันนี้จะเป็น Toyota revo 2.8 นะครับจะมีล้อกระทะนะครับเป็นขอบ 16 แล้วก็จะมีฝาครอบเนาะคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์จบเรียบร้อยนะฮะลูกค้าสั่งเปลี่ยนเป็นล้อ 15 นะครับแล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะคันนี้เป็น 2.8 J-plus ครับ สีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะฮะ อุปกรณ์ตกแต่งที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปก็จะมีนะครับรั้วนะครับเป็นลูกกรง10 ลูกครึ่งแซมเลสนะฮะ ลูกค้าสั่งต่อเรียบร้อยนะครับเราจัดการใส่ให้เรียบร้อยเจาะให้เรียบร้อยลงเล่มให้เรียบร้อยนะฮะ พร้อมกับสับท้ายเลสนะฮะเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกัน คลิปก่อนส่งมอบรถนะครับ เป็นคลิปขั้นตอนสุดท้ายนะฮะตัวนี้เป็น เลสสับท้ายนะครับ แล้วก็มีเหล็กสับให้1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นนะครับ4ชิ้นด้านบนใส่เรียบร้อยนะฮะ รถสวยๆเลยนะครับ ยางใหม่ๆแบบนี้ นะฮะ น็อตเจาะเรียบร้อยนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวนะฮะ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับพร้อมขนเงินแล้วนะฮะ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจรถมือ2นะครับตัวถังเดิมนะครับน็อตเดิมไม่เคยไขนะฮะสามารถเข้าไปดูรูปเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook นะครับประมวลออโต้ทับสแกนนะครับเพียงค้นหานะครับใน Google ก็ได้ครับพิมพ์ว่าประมวลออโต้เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็กดนะครับลิงก์เข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะฮะ กดแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะในเพจ Facebook นะประมวลออโต้รับสแกนนะครับจะเป็นสีเขียวเหลืองนะครับรูปโปรไฟล์นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมขอลาไปก่อนกับคลิปส่งมอบรถ Toyota revo 2.8 J-plus คันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับใครยังไม่ Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามใน Facebook เข้าไปกดติดตามใน Facebook ด้วยนะครับประมวลออโต้ทับสแกนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับและพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ